ความรู้สึกหลังจากได้ขับ Africa Twin DCT ตัวใหม่ล่าสุด ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนขี่ Adventure แบบโหดๆสุดๆ จริงๆเนี่ย คุณจะไม่ชอบตัวนี้เลย จากที่ผมได้ลองขับครับ ผมลองเร่งทางตรงดู แล้วตอนที่ผมขี่ทางตรงอยู่เนี่ย ผมอยู่เกียร์หนึ่งครับ พอถึงโค้งปุ๊บผมก็กดเบรก แทนที่รถมันจะค้างเกียร์หนึ่งไว้ เพื่อที่จะได้ออกจากโค้งได้แบบเร็วๆ มันกลับไปเข้าเกียร์2ผมแบบงงจัดเป็นรถที่แบบโอ้โห งงอะเปลี่ยนเกียร์ได้งงมาก แล้วทีนี้พอออกเกียร์2ไปรถมันไม่มีกำลังไงมันเข้าโค้งอยู่ แล้วมันก็ตกกลับมาเกียร์หนึ่งตอนที่ผมออกตัวไปแล้วสำหรับผมนะมันตอบสนองไม่ดีเลยอะคือสู้ manual ไม่ได้เลยครับโอเคแหละบางคนอาจจะบอกเฮ้ยมันกดเปลี่ยนเกียร์เองได้ก็จริงครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะมันก็ไม่มีคลัตช์อยู่ดีอะพอเราจะออกตัวเราจะเลี้ยงคลัตช์อะไรแบบเนี้ยตอนออกโค้งมันก็ทำไม่ได้ครับ มันเป็นอะไรที่แบบไม่เหมาะเลยกับการขี่แบบ adventure ขี่ทางที่ต้องผ่อนบ่อยๆ ต้องหักโค้งบ่อยๆอะไรเนี่ยไม่เหมาะอย่างยิ่งเลยครับ ถ้าเกิดว่าใครจะซื้อ Africa Twin แล้วต้องการไป adventure แบบสุดๆนะ ผมแนะนำครับ Africa Twin ตัว manual work กว่า แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่ขี่ทางดินแบบตรงๆ ยาวๆ ไม่ค่อยได้เบรกไม่ค่อยได้หยุดอะไรแบบเนี้ย DCT ก็ได้ครับ คือถ้าเกิดว่าเราขี่ทางไกลขี่ทางยาวๆ ไม่ได้เบรกไม่ได้โค้งอะไรบ่อยๆ มันสะดวกขึ้นจริง ๆ มันง่ายขึ้นจริง ๆ จริง ๆ เขาออกแบบ Africa Twin DCT ขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้คนขี่ทางดินตรงๆ ทางดำตรงๆ มากกว่าครับ ออกแนว touring อย่างนี้มากกว่า ถ้าจะเอาให้ work ครับผมว่า Africa Twin ต้องมี e-clutch ว่ะ ถ้ามี e-clutch นี่คือจบเลย จะกำคลัตช์ใส่เกียร์เองก็ได้ จะเลียคลัตช์ก็ได้ หรือจะเข้าเกียร์แบบ wave ก็ได้ คือตบเกียร์แบบไม่ต้องกำคลัตช์อะไรแบบเนี้ย เหมือนมี Quick Shifter อะไรแบบเนี้ยผมว่ามันก็ดีนะ แต่ไม่รู้ว่า Africa Twin จะมี e-clutch ในอนาคตหรือเปล่านะ